สวัสดีค่ะ เช้านี้มาลีพาเก็บเห็ดนะ นี่สิ อ้าว ไหนว่า เก็บไปแล้วรถคันนึง
เอออันนี้เก็บมาแล้วคันหนึ่ง ลงโน้นตอนนี้อากาศกำลังดี เต็มเลยเนี่ย บานไปหน่อยนึง <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเก็บเห็ดกันค่ะ ช่วงนี้อากาศเขาให้ วันนี้เตรียมรถเข็นมาด้วยเลย แล้วก็ เข่ง สองเข่ง จะรีบส่งแม่ค้าด้วย
งามแท้ๆเนาะ
ช่วยไหม
ไม่ช่วยก็เอา
นี่หลงละ
ถ่ายคลิปอีกอะ
ไหนหลงโอ้โห
เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
โอ้อันนี้ก็คือเป็นก้อนที่เรา ที่เรามันไม่สวยเนาะมันไม่สวยแล้วเราก็ไปฝากดินไว้ค่ะดูนะคะเนี่ยดอกอย่างนี้เลยเนี่ย ที่เราเอามาเปิดเมื่อวันก่อนนี้นะคะ
ที่ทำคลิปไปวันนั้นน่ะ
อืมเมื่อสองวันที่แล้วอะค่ะ
ก็ออกได้ช่อใหญ่มากเดี๋ยวเปรียบเทียบกับมือเลยนะ
<laughs>
นี่นะ
คือเขาสะสมอั้นไว้นาน
อันนะ
<laughs> อั้นนานอย่างนี้ก็ต้องเก็บทิ้งให้หมดเลยไม่หลงเหลือ ของพวกนี้ก็ต้องไปรอพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ออกตลาดสุโขทัยพอดีเลย เดี๋ยววันนี้จะจัดส่งแม่ค้าก่อน
ถ่ายไม่ทัน ไวไปนิด
ไปเป็นนิดไง
ใครก็ดูไม่ทันละอาการเนี้ย
โอ้ <laughs>
เก็บเสร็จภายในสองนาทีเงี้ย
สองไม้สองมือค่ะ เพราะว่าบางครั้งก็ ต้องออกตลาดแต่เช้า ก็มือนี่พันละวันเลยค่ะ เพราะบางวันก็เก็บคนเดียว อย่างนี้เลยค่ะใช้สองมือเลยนะคะ
วันนี้เห็ดใครออกดียกมือขึ้นนะคะ
อากาศตลาดกำลังเปลี่ยน
ก็ บ้านเห็ดมาลีฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้มาลีด้วยนะคะ
โน่นทางโน้นด้วยรถไข่รถเข็นหนึ่งนะ อึ๊บ อ่ะวันนี้ขอ ขอ ข้ามมาทางนี้ก่อน ปกติเราจะเก็บตั้งแต่สักตีสี่นะคะ แต่วันนี้สายหน่อยหนึ่งค่ะ วันนี้ไม่ได้ออกตลาด เมื่อวาน
ไปเอาทางนู้นมา ก็ไม่เข้า
ฮะ เอ้า ช่อใหญ่มากเลย
อันนี้นางฟ้าภูฐานนะฝั่งเนี้ย
ใช่ค่ะภูฐาน ลูกค้าที่ได้ไปก็จะได้ช่อใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ
ภูฐานเล่นยากหน่อยเนาะ แต่เมื่อออกแล้วเขาก็ฮึบไปนะ ก็บรรยากาศจังหวัดอื่นอาจจะดีนะดีกว่าสุโขทัยเพราะสุโขทัยส่วนใหญ่จะ
อ้าว
เป็นความร้อนอบอบร้อนร้อนประเภทฝนเหมือนจะมาอะไรเงี้ย จะเล่นยากกว่านางลมเทา
อ่าค่ะแล้วก็มีรถเข็นนี้ เอาคนละคันเลยทีเนี้ย เรายกกันไม่ไหวต้องใช้เครื่องทุ่นแรงค่ะ เอาจะเอาคันไหน
เดี๋ยว
อ่ะ อันนี้ก็รถดำ